สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎกลับมาพบกับแม่มดน้อยอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปความรักของเดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2565 ของผู้ที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎหรือว่าผู้ที่มีลัคนาการเกิด หรือว่าตำแหน่งดาวศุกร์ที่สถิตอยู่ในราศีกรกฎแม่มดน้อยจะเน้นการคำนวณวันตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกแต่จะเน้นการอ่านพลังงานจากไพ่เป็นหลักการดูดวงเป็นการดูดวงโดยรวมโดยทั่วไปแม่มดน้อยอยากให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเยอะๆเราดูดวงเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตแต่เหนือสิ่งอื่นใดทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องตั้งอยู่บนเหตุแล้วก็ผลของความเป็นจริงเยอะๆอย่าให้หัวใจลงคำทำนายแล้วก็อย่าให้คำทำนายลงหัวใจแม่มดน้อยขออนุญาตเลือกไพ่ไว้ให้เลยนะคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย3เหรียญ7ดาบ9ดาบ King of Pentacles King of Wands The Fool 7คทา Judgment Soulmate Let go of control issue Flirt Destiny Forgiving and Forgive and Forget No commitment สำหรับความรักนะคะของชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะคนโสดเชื่อในเรื่องของพรหมลิขิตหรือเปล่านะคะมีพลังงานของคำว่าเนื้อคู่ขึ้นมานะโอกาสที่ได้พบรักได้เจอคนที่ถูกใจนั้นนะคะมีค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะแต่การมาของเขาหรือเธอผู้นี้น่ะไม่ใช่สิ่งที่บังเอิญนะเขาหรือเธอผู้นี้คือคนในอดีตชาตินะคะที่ย้อนกลับเข้ามานะคะบุญทำกรรมแต่งที่สั่งสมร่วมกันมาหลายภพหลายชาติพรหมลิขิตชักนำให้คนทั้งคู่กลับมาวนเวียนกันเจอกันแล้วก็ตกหลุมรักกันอีกนะคะแต่ในเรื่องของความสัมพันธ์น่ะแม่มดน้อยอยากให้เพื่อนๆค่อยเป็นค่อยไปก่อนนะคะไพ่ The Fool กับไพ่ No Commitment ขึ้นมาเนี่ยอาจจะยังไม่มีในเรื่องของการผูกมัดซึ่งกันและกันนะคะแต่โอกาสในการสานความสัมพันธ์นะคะพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่ดีได้ในอนาคตนั้นยังมีอยู่อย่างแน่นอนนะคะส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วและคนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะถ้าเพื่อนๆสามารถเปิดใจปล่อยวางได้ลดในเรื่องของความคาดหวังในตัวคนรักลงมาสักครึ่งหนึ่งมองความรักในมุมมองที่มันเป็นไม่ใช่มุมมองที่เราอยากจะให้มันเป็นแล้วนะคะยอมรับความแตกต่างของกันและกันให้ได้ความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้ก็ยังคงดำเนินไปในทิศทางที่ดีอยู่นั่นแหละเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงใครได้หรอกนะคะไม่ว่านะคะจะเป็นในเรื่องของความคิดเห็นนะคะทัศนคตินะคะมุมมองชีวิตแต่สิ่งที่เราสามารถเปลี่ยนได้น่ะก็คือความคิดของเราเองนั่นแหละถ้าเราสามารถเปิดใจปล่อยวางและลดในเรื่องของความคาดหวังได้จะทำให้ชาวกรกฎของแม่มดน้อยนะคะมีความสุขมากขึ้นด้วย ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวแม่มดน้อยขออนุญาตเริ่มต้นที่คนที่มีครอบครัวก่อนเลยนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะมีไพ่ The Fool ขึ้นมานะคะจักรวาลบอกว่านะคะถ้าเราสามารถเปิดใจปล่อยวางนะคะลดในเรื่องของความคาดหวังในตัวผู้คนรอบข้างได้นะคะตัวเราก็จะมีความสุขมากขึ้นด้วยนะคะเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงใครได้หรอกนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความคิดนะคะทัศนคติมุมมองชีวิตทุกคนย่อมมีอิสระทางความคิดด้วยกันทั้งนั้นแม้กระทั่งตัวเราเองนะคะการที่เราคาดหวังหรือว่าตั้งความหวังในตัวใครสักคนมากจนเกินไปน่ะจะทำให้ชาวกรกฎของแม่มดน้อยนะคะทุกข์ใจในเรื่องนี้ค่อนข้างมากไพ่เก้าดาบขึ้นมานะคะให้ดูแลในเรื่องของสุขภาพของตัวเราด้วยนะคะเมื่อดูแลคนอื่นแล้วก็อย่าลืมกลับมาดูแลแล้วก็ใส่ใจตัวเองบ้างเก้าดาบเนี่ยให้ระมัดระวังนะคะการเจ็บป่วยกระทันหันนะคะของคนในครอบครัวด้วยนะคะแต่อีกความหมายหนึ่งของเก้าดาบหมายถึงชาวกรกฎบางส่วนของแม่มดน้อยกำลังเผชิญอยู่กับปัญหาบางสิ่งบางอย่างนะคะที่ทำให้เราทุกข์ใจบางคนมีปัญหาในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะการเงินภาระหนี้สินนะคะการส่งเสียเลี้ยงดูบุตรส่วนบางคนนะคะมีปัญหาในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ที่เรื้อรังมานานนะคะเหมือนกับชีวิตคู่ที่เรามีอยู่นั้นไม่ได้ตอบโจทย์เราอีกต่อไปไม่ได้สร้างความสุขให้กับเราอีกต่อไปแล้วนะคะแต่เหมือนกับว่าต้องอดทนนะคะอยู่กับนะคะ ความสัมพันธ์ที่มันไม่ตอบโจทย์เราอีกต่อไปเนื่องจากนะคะมีบุตรด้วยกันนั่นเองนะมาให้ The Fool ขึ้นมานะคะไพ่เก้าดาบขึ้นมานะนะคะส่วนชาวกรกฎบางคนอาจจะมีการตัดสินใจยุตินะคะปัญหาความสัมพันธ์ในชีวิตคู่ที่มันเรื้อรังมานานนะคะต่างฝ่ายก็ต่างแยกๆนะคะห่างๆกันไปสักพักใหญ่ๆแล้วแหละบางคนเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ มีไพ่นะคะ Forgive and Forget ขึ้นมานะคะไพ่ Judgment ขึ้นมาแล้วก็ไพ่นะคะ7คทาขึ้นมาเนี่ยถ้าใครที่มีปัญหานะคะแยกๆกันอยู่กับคู่ครองนะคะจักรวาลจะเปิดโอกาสให้กับคนทั้งคู่นะคะได้กลับมาสะสางปัญหาเก่าๆนะคะตรงตำแหน่งคู่ครองน่ะเป็นลักษณะของไพ่7คทาแม่มดน้อยมองว่า นะคะคู่กรณีของเราน่ะเขาจะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างนะเพื่อจะนะคะดึงเรากลับไปสู่ชีวิตของเขาอีกแต่ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับชาวกรกฎนั่นแหละว่าเราจะตัดสินใจยังไงนะคะถึงแม้ว่านะคะชาวกรกฎบางส่วนของแม่มดน้อยจะมีความรู้สึกเข็ดเหลือเกินนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ไม่สามารถให้โอกาสเขาได้แล้วนะคะถึงแม้ว่าไม่สามารถให้โอกาสเขาได้แล้วนะก็จงนะคะให้อภัยแล้วก็อโหสิกรรมให้กับเขาเถิดนะคะในสิ่งที่เขาเคยกระทำกับเราไว้นะคะการให้อภัยนะคะคือการให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วนะคะถึงแม้ว่านะคะเขาจะเคยทำร้ายเราทั้งร่างกายและก็จิตใจแต่ถ้านะคะเราสามารถให้อภัยเขาได้แล้วนะคะเราก็จะหลุดพ้น ออกจากพันธนาการแห่งการยึดติดแล้วก็จะทำให้ชาวกรกฎของแม่มดน้อยมีความสุขมากขึ้นด้วยนะคะไพ่เจ็ดดาบขึ้นมาเนี่ยแต่ถ้าใครที่มีความรู้สึกว่านะคะคู่ครองของเรานะคะหรือว่าคนในครอบครัวเขามีความลับบางสิ่งบางอย่างที่ปกปิดเราไว้นะคะความจริงทุกสิ่งทุกอย่างมันจะกระจ่างชัดแต่ในทางกลับกันนะคะถ้าคนที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎมีความลับบางสิ่งบางอย่างนะคะที่ปกปิดคนในครอบครัวเอาไว้นะคะก็ต้องระมัดระวังนะคะความจริงที่มันจะถูกเปิดเผยเช่นเดียวกัน สำหรับคนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะบางคนอาจจะกำลังศึกษาดูใจนะคะอยู่กับผู้ที่เกิดอยู่ในวันจันทร์วันพฤหัสบดีนะคะวันอาทิตย์หรือว่าเป็นชาวราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูราศีพฤษภราศีกันย์ราศีมังกรนะคะราศีพิจิกราศีกุมนะคะหรือว่าพบรักทางไกลเป็นรักออนไลน์ก็ได้จักรวาลอยากให้นะคะชาวกรกฎเปิดใจแล้วก็ปล่อยวางมากๆนะคะเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงใครได้หรอกนะคะสิ่งที่เราสามารถเปลี่ยนได้นะคะก็คือความคิดของเรานั่นแหละถ้าเราลดนะคะในเรื่องของความคาดหวังลงมาสักครึ่งหนึ่งปล่อยวางแล้วก็เปิดใจได้นะคะความสัมพันธ์ในช่วงเดือนมิถุนายนก็คงยังดำเนินไปในทิศทางที่ดีอยู่นั่นแหละ Let's go of control issue นะคะมองความรักในมุมมองที่มันเป็นไม่ใช่มุมมองที่เราอยากจะให้มันเป็นนะคะอย่าตั้งกฎตั้งเกณฑ์หรือว่าตีกรอบในเรื่องของความรักมากจนเกินไปบางคนคาดหวังแล้วก็ตั้งความหวังในตัวคนรักมากนะคะเมื่อเขาไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคาดหวังเอาไว้แล้วน่ะทำให้ชาวกรกฎบางส่วนน่ะทุกข์ใจในเรื่องของความรักค่อนข้างมากจริงๆแล้วความรักน่ะไม่เคยทำร้ายใครหรอกนะคะความรักเป็นสิ่งที่สวยงามเสมอแต่สิ่งที่ทำร้ายเราก็คือในเรื่องของความคาดหวังของเรานั่นแหละถ้าเรานะคะสามารถยอมรับนะคะความแตกต่างของกันและกันได้ด้วยความเข้าใจว่านะคะไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบนะคะต่างฝ่ายก็ต่างมีข้อดีแล้วก็ข้อด้อยด้วยกันทั้งคู่นะคะรักตัวตนของกันและกันนะคะไม่พยายามเปลี่ยนแปลงตัวตนของกันและกันแล้วความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะมีโอกาสนะคะที่จะพัฒนาต่อยอดเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงได้ในอนาคตเพราะแม่มดน้อยมองเห็นว่าตามพื้นดวงน่ะมีพลังงานของคำว่าเนื้อคู่ขึ้นมานะคะแล้วการได้เจอเขาหรือเธอคนนี้น่ะไม่ใช่สิ่งที่บังเอิญด้วยนะคะ Destiny เนี่ยเป็นตัวแทนของพรหมลิขิตนะคะพรหมลิขิตนะคะชักนำเขาหรือเธอคนนี้นะคะให้เข้ามาสู่ชีวิตของเรานะคะเขาหรือเธอคนนี้น่ะคือคนที่นะคะเป็นคนที่เราเคยมีปฏิสัมพันธ์กันมาก่อนเป็นคนในอดีตชาตินะคะที่ย้อนกลับเข้ามาไพ่ Judgment นะคะอยู่ภายใต้อิทธิพลของดาวพลูโตน่ะดาวพลูโตน่ะจะนำพานะคะคนที่เคยนะคะมีนะคะสายใยผูกพันกับเรานะคะเป็นคนที่เคยทำบุญทำกรรมนะคะสั่งสมร่วมกันมาหลายภพหลายชาติให้โคจรได้กลับมาเจอกันอีกนะแล้วพลังงานของคำว่าเนื้อคู่ขึ้นมาด้วยนะคะซึ่งแม่มดน้อยมองว่าชาวกรกฎบางส่วนของแม่มดน้อยน่ะได้เจอแล้วนะคนที่เป็นเนื้อคู่ของเราน่ะแต่ในเรื่องของความสัมพันธ์น่ะนะคะเมื่อมีไพ่เจ็ดคทาขึ้นมานะคะหมายถึงนะคะคนทั้งคู่น่ะจะยังมีในเรื่องของอุปสรรคนะคะแล้วก็บททดสอบที่ยังต้องฝ่าฟันกันอีกเยอะนะคะถ้ารักกันน่ะนะคะจะต้องให้อภัยกันเยอะๆนะคะแล้วก็ให้โอกาสซึ่งกันและกันมากๆนะคะพยายามยอมรับข้อแตกต่างของกันและกันให้ได้นะคะ ส่วนอีกพลังงานหนึ่งที่แม่มดน้อยเห็นนะคะแม่มดน้อยมองเห็นว่านะคะชาวกรกฎบางส่วนของแม่มดน้อยน่ะมีความรู้สึกว่าคนที่เรากำลังคบอยู่น่ะเหมือนกับเขามีบางสิ่งบางอย่างที่ปกปิดเราเอาไว้เลยนะคะเหมือนกับเขาไม่บอกความจริงน่ะถ้านะคะชาวกรกฎมีความรู้สึกเหมือนที่แม่มดน้อยบอกแล้วแล้วก็นะคะในเดือนนี้จักรวาลน่ะจะเปิดเผยความจริงให้ชาวกรกฎรับรู้นะคะความจริงที่ถูกปกปิดเอาไว้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะกระจ่างชัดแต่ในทางกลับกันน่ะนะคะไพ่เจ็ดดาบน่ะตกอยู่ตรงตำแหน่งของชาวราศีกรกฎเองนั่นแหละนะคะชาวกรกฎบางคนน่ะนะคะด้วยความที่มีเสน่ห์ของเราเนี่ยไพ่เฟิร์สขึ้นมาน่ะนะคะบางคนอาจจะไปดึงดูดนะคะ เพศตรงข้ามน่ะเข้ามาพัวพันในความสัมพันธ์อีกคนหนึ่งโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจไม่ได้มีเจตนานะคะพอรู้ตัวนะคะมันก็ยากเหลือเกินที่จะถอนตัวออกมาแล้วนะคะบางคนไปตกอยู่ในเรื่องของนะคะรักสามเศร้าเราสามคนถ้าใครที่คบซ้อนอยู่น่ะนะคะระมัดระวังนะคะความจริงมันจะถูกเปิดเผยนะคะถ้าใครคบซ้อนนะคะถึงเวลาแล้วนะที่เราจำเป็นจะต้องตัดสินใจเลือกแล้วแหละนะคะว่าเรานั้นจะตัดสินใจเลือกใครนะคะตัดสินใจนะคะตัดใครสักคนหนึ่งออกจากชีวิตเราไปนะคะตัดสินใจเลือกใครสักคนหนึ่งเพื่อไปต่อในความสัมพันธ์แต่ในเรื่องของการเลือกนั้นนะคะตัดสินใจเลือกดีๆนะเพราะหนึ่งในนั้นน่ะเขามีโอกาสที่จะเป็นเนื้อคู่ของเราด้วยนะคะ no commitment ขึ้นมานะคะแต่ถ้าใครนะคะที่ตกอยู่ในสถานะของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะบางคนมีความรู้สึกว่าคนรักไม่สามารถให้ความมั่นคงทางความรู้สึกได้เลยเรามองไม่เห็นอนาคตในความสัมพันธ์เลยนะคะบางคนมีคนรักที่ยังรักอิสระอยู่เลยเขายังอยากจะใช้นะคะชีวิตในรูปแบบตามแนวทางของเขานั่นแหละแล้วก็ไม่เร่งไม่รีบในความสัมพันธ์นะคะทำตัวเรื่อยๆเฉยๆนะคะไม่ใช่ว่าเขาไม่มีความรู้สึกที่ดีๆให้กับชาวกรกฎนะเขามีความรู้สึกที่ดีๆให้กับชาวกรกฎนะคะชาวกรกฎนั้นก็สำคัญนะคะกับเขาเสมอนั่นแหละแต่ด้วยความที่นะคะเรื่อยๆเฉยๆไม่เร่งไม่รีบของเขาน่ะทำให้ชาวกรกฎของแม่มดน้อยนะคะมีความรู้สึกว่าเขาไม่จริงจังในเรื่องของความรักเอาซะเลยนะคะอาจจะทำให้นะคะชาวกรกฎบางส่วนของแม่มดน้อยน่ะมีการตัดสินใจนะคะพักความสัมพันธ์เอาไว้ชั่วคราวหรือว่าเว้นระยะห่างกันไปได้สักพักใหญ่ๆแล้วแหละนะคะถ้าใครที่มีปัญหามีประเด็นกับคนรักมาในอดีตนะแม่มดน้อยมองว่าตรงตำแหน่งคนรักน่ะเป็นไพ่เจ็ดกระทานะคะเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเขาจะดิ้นรนนะคะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะได้กลับไปสู่ชีวิตของชาวกรกฎอีกครั้งนะคะจักรวาลจะเปิดโอกาสให้คนที่มีปัญหากันนะคะได้สะสางปัญหาเก่าๆนะคะไพ่ forgive and forget ขึ้นมานะคะจักรวาลบอกว่านะคะจงให้อภัยนะคะแล้วก็จงลืมเลือนเสียเถิดนะคะ ลองดูนะคะลองให้โอกาสซึ่งกันและกันดูแม่มดน้อยมองว่าการกลับมาของเขาในครั้งนี้น่ะเขามีความตั้งใจจริงๆนะคะที่อยากจะกลับมานะคะมีเราอยู่ในชีวิตของเขาจริงๆลองให้โอกาสลองเปิดใจดูนะคะลองดูซิว่านะคะเขาจะสามารถนะคะเป็นคนที่ใช่ของชาวกรกฎได้หรือเปล่า สำหรับคนโสดนะคะในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะมีพลังงานของคำว่าเนื้อคู่ขึ้นมาลองดูซิว่านะคะคนโสดคนไหนของแม่มดน้อยนะคะจะมีโอกาสได้พบเจอเนื้อคู่บ้างในช่วงเดือนนี้ เพื่อนๆเชื่อในเรื่องของพรหมลิขิตหรือเปล่านะคะไพ่ Destiny เนี่ยมีความหมายถึงคำว่าพรหมลิขิตนะคะการได้เจอเขาหรือเธอคนนี้น่ะไม่ใช่สิ่งที่บังเอิญด้วยเขาหรือเธอคือคนที่โชคชะตาแล้วก็พรหมลิขิตนั้นนะคะได้นำพามาให้เจอกันไพ่ Flirt นั้นนะคะหมายถึงนะคะชาวกรกฎของแม่มดน้อยจะมีเสน่ห์ที่ดึงดูดใจต่อเพศตรงข้ามมากๆเลยนะคะจะมีคนเข้ามาขายขนมจีบนะคะจะมีคนที่อยากจะเข้ามาใกล้ชิดอยากจะเข้ามาตีสนิทอยากจะเข้ามาทำความรู้จักนะคะโอกาสพบรักนั้นมีค่อนข้างสูงเลยทีเดียวแต่คนโสดจะต้องเปิดใจเยอะๆนะ Let's go of control issue นะคะอย่าเพิ่งตีกรอบนะคะหรือว่าตั้งกฎตั้งเกณฑ์ในเรื่องของความรักมากจนเกินไปบางคนมีสเปคหนุ่มในฝันนางในฝันนะคะที่เราวางเอาไว้นะคะคาดหวังว่าอยากจะพบเจอแต่คนที่เขาเข้ามานั้นก็อาจจะเป็นอะไรที่ผิดแผกแตกต่างนะคะจากที่เราคาดหวังเอาไว้ก็ได้นะคะให้โอกาสทั้งตัวเขาแล้วก็ตัวเราได้ทำความรู้จักเรียนรู้แล้วก็ศึกษาดูใจกันไปไพ่ No Commitment ขึ้นมากับไพ่ The Fool นะคะแต่ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายนนั้นแม่มดน้อยมองว่ายังคงจะต้องการเวลานะคะในเรื่องของการทำความเข้าใจศึกษาแล้วก็เรียนรู้ดูใจกันไปไพ่ The Fool นะคะหมายถึงการให้อิสระซึ่งกันและกันนะคะจะไม่มีในเรื่องของการผูกมัดแต่โอกาสในการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะต่อยอดเป็นความสัมพันธ์ที่ดีได้ในอนาคตนั้นมีอย่างแน่นอนนะคะเพียงแต่นะคะจะต้องการในเรื่องของเวลาเท่านั้นเอง Forgive and Forget ขึ้นมานะคะจักรวาลนะคะ มีข้อแม้นะคะชาวกรกฎมีโอกาสพบรักก็จริงแต่ชาวกรกฎบางส่วนของแม่มดน้อยน่ะแม่มดน้อยมองว่าเพื่อนๆยังยึดติดอยู่กับเรื่องราวเก่าๆในอดีตอยู่เลยนะคะบางคนฝังใจอยู่กับอดีตคนรักเก่าบางคนยังโกรธเขาอยู่เลยยังไม่สามารถให้อภัยเขาได้เลยถ้าใครที่เป็นเหมือนกับที่แม่มดน้อยกล่าวเอาไว้นะคะแม่มดน้อยอยากให้เพื่อนๆปลดล็อกตัวเองให้ได้นะคะนำพาตัวเองให้ก้าวผ่านพันในการแห่งการยึดติดให้ได้นะคะแล้วเราก็จะมีโอกาสได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่สักทีนะคะเส้นทางเดินแห่งรักครั้งใหม่นะคะของชาวราศีกรกฎนั้นได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะปลดล็อกตัวเองให้ได้ไพ่ Judgment นะคะไพ่ใบนี้นะคะอยู่ภายใต้อิทธิพลของดาวพลูโตเรามีความเชื่อว่านะคะดาวพลูโตนั้นนะคะจะนำพาคนที่นะคะเป็นคนในอดีตชาติคือคนที่เราเคยมีความรู้สึกนะคะผูกพันคุ้นเคยกันมาก่อนเป็นคนที่มีปฏิสัมพันธ์กับเรามาก่อนให้ย้อนกลับคืนมานะคะได้เจอกันอีกนะคะไพ่ใบนี้หมายถึงเนื้อคู่ในอดีตชาตินะคะคนทั้งคู่จะมีสายใยที่ผูกพันกันทางจิตวิญญาณนะคะบุญธรรมกรรมแต่งที่สั่งสมร่วมกันมาหลายภพหลายชาตินะคะพรหมลิขิตได้ชักนำพาให้คนทั้งคู่ได้วนเวียนกลับมาเจอกันอีกในภพนี้ในชาตินี้แล้วตอนเจอกันนะคะกลับมีความรู้สึกผูกพันคุ้นเคยอย่างที่ไม่เคยรู้สึกกับใครมาก่อนนะคะบางคนมีความรู้สึกว่านะคะเหมือนกับคุ้นเคยกันมานานแสนนานนะคะเราไม่เข้าใจเลยนะความรู้สึกแบบนี้ ยากเหลือเกินที่จะอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้นะคะ อันนี้ก็ไม่ต้องสงสัยหรอกนะคะ ก็คือไพ่ Judgment นี่แหละนะคะ หมายถึงคนในอดีตชาตินะคะ ที่ย้อนกลับเข้ามานะคะ เปิดใจเยอะๆ ให้โอกาสซึ่งกันและกันนะคะ คนคนนี้จะโดดเด่นไปต่อคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ วันพฤหัสบดีนะคะ เป็นคนที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู ราศีพฤษภ ราศีกัน ราศีมังกร ราศีพิจิก เป็นชาวราศีกุมก็ได้นะคะ ไพ่ The Fool นะมีเกณฑ์ที่จะได้พบรักทางไกล เป็นรักออนไลน์นะคะ หรือว่านะคะถูกอกถูกใจกับชาวต่างชาติก็ได้ แต่ถ้าใครเดทออนไลน์อยู่ดูก่อนนะ ว่าเขาหรือเธอคนนี้น่ะใช่สแกมเมอร์หรือเปล่า แล้วสองไพ่7ดาบนะคะ อีกความหมายหนึ่งด้วยความที่มีเสน่ห์ของชาวราศีกรกฎของแม่มดน้อยน่ะจะต้องดูก่อนนะคะ ว่าคนที่เขาเข้ามานั้นเขามีพันธะหรือเปล่านะคะ เขามีแฟนเขามีคนรักแล้วหรือยังนะบางครั้งด้วยความมีเสน่ห์ของเรานะอาจจะไปดึงดูดนะคะ คนเหล่านี้เข้ามาพัวพันในชีวิต อาจจะก่อปัญหานะคะ ขึ้นมาในอนาคตก็ได้ แต่แม่มดน้อยมั่นใจว่าจักรวาลไม่เคยทอดทิ้งชาวกรกฎไพ่ Judgment นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ ถ้าใครที่เข้ามานะคะ ไม่จริงใจหรือว่าแสวงหาผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างนะคะ จากชาวกรกฎของแม่มดน้อยแล้ว จักรวาลจะเปิดเผยความจริงให้ชาวกรกฎได้รับรู้นะคะ ชาวกรกฎของแม่มดน้อย จะมีลางสังหรณ์ที่ค่อนข้างจะแม่นยำมากๆเลยนะคะ ถ้าใครเข้ามานะคะที่นะคะไม่จริงใจนะคะ เข้ามาเพื่อแสวงหาผลประโยชน์นะเราก็จะรู้ได้นะคะ ด้วยสัญชาตญาณของตัวเราเองนั่นแหละนะคะ ลองดูซิว่านะคะ คนที่เขาเข้ามานั้นนะคะ เขาจริงใจหรือว่าเขาจริงโจ้กับเราแน่ๆนะคะ ลองดูดีๆนะ ลักษณะของไพ่7คทาขึ้นมานะคะ แต่ชาวกรกฎบางส่วนของแม่มดน้อยนั้นนะคะ มีคู่แข่งในเรื่องของความรักขึ้นมานะคะ อาจจะทำให้ชาวกรกฎจะต้องใช้ในเรื่องของความพยายามมากสักนิดหนึ่ง แต่ในเรื่องของความรักนะคะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ไพ่9ดาบขึ้นมานะบางคนนะอาจจะไปดึงดูดคนที่เคยผ่านการใช้ชีวิตครอบครัวมาแล้วนะคะ เป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายนั่นเองนะคะ ค่อยๆเรียนรู้ศึกษานะคะ ทำความรู้จักซึ่งกันและกันไปก่อนนะคะ โอกาสในการพัฒนาความสัมพันธ์เป็นความสัมพันธ์ที่ดีได้ในอนาคตนั้นมีอยู่อย่างแน่นอน แม่มดน้อยขอเป็นกำลังใจให้ชาวกรกฎทุกคน ทุกๆสถานะมีความสุขขอให้สมหวังในความรัก ถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดแม่มดน้อยก็ขออภัยด้วย แต่ถ้าชอบคลิปของแม่มดน้อยรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มดน้อยทำคลิปต่อๆไปวันนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ